รีเวิลก็สนุกครับ
ไปตรงนี้ไปตรงนี้
มีดีมแบบดีมมอไซค์ด้วยครับ มีหลายดีมเลย
งั้นเลยดิพี่
ใช่ครับใช่ นี่มาใครครับ
อะไรนะครับ
มาใครครับมาใคร
มากับวิตตู้ครับ
อะไรนะครับ
มากับวิตตู้
ตีตู้คือใครครับ
วิตตื้อวิต
วิตตื้อนะครับ
วิตต้าครับวิตเตอร์
อ๋อ วิ วิต้านี่เป็นอะไรกันครับเป็นเพื่อนเป็นพ่อ
เออ
เป็นแฟนครับ
ฮะ
โอ้ยยอ
เป็นแฟนกันเหรอครับ
เป็น แฟนกันครับใช่ครับ
รักกันมากไหมครับ
รักกันมากเลยค่ะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับรักที่สุด
มากมากมากขนาดไหนครับ
มาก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 ครับแค่วิต้า
นี่หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยอะ
<laughs> แล้วแบบถ้าคนมาจีบเนี่ยคือไม่โอเคเนาะ
ไม่โอเคครับ
เพราะรักแฟนคนเดียวอ่ะ
ใช่ครับวิต้าก็ไม่โอเค
อ๋อ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยทำไมเสียงเด็กจัง
อายุ20ครับ
โอ้โหแล้ววิต้าอายุเท่าไหร่ครับวิต้า
ฮัลโหลครับเต็มยังครับพี่
ยี่23
อือ
22
อือ
เต็มยังครับพี่
รักกันมากี่เดือนแล้วครับ
นี่ ได้ครับ
4 เดือนแล้วครับ
เดี๋ยวผมไป
ชอบวิต้าเพราะอะไรครับชอบวิต้าเพราะอะไร
3-4 เดือนละ
เด้อตรงนู้นเต็มมะ
เพราะว่า กีตาร์น่ารักครับ
ใครจีบใครก่อนแล้วใครจีบใครก่อน
อ๋อ
ได้โอเค โปโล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 
ไม่รู้ครับ
ครับพี่
เอ้า
โปโลมาเล่นไงพี่
อ๋อโอเคโอเคได้ครับพี่
วิต้าจีบก่อนครับเพราะว่าหนูน่ารัก
เหรอครับแล้วไปทำไงให้วิต้าหลงรักอะครับ
เต็มทั้งคู่ครับเต็มทั้งคู่
เออครับแค่บังเอิญเจอกันไง แล้วก็เห็นวิต้าแบบว่าเงียบๆครับ
ก็เลยชอบใช่ไหม
มันเลยรู้สึกว่า อยากแบบว่าอยากเข้าไปคุยด้วย
อยากรู้จักอยากให้เธอรู้จัก
อ๋อต้องเงียบๆอะครับถึงผู้หญิงจะชอบ
ไม่เกี่ยวครับ
ยอด
แค่แบบว่ามองตาก็รู้ใจแหละ
ไม่ควรรบกวนชีวิตของเธอ หรือว่าใครคนหนึ่งคนนั้นเขานั่งอยู่ข้างๆเธอแต่เรื่องราวที่เราสองได้ผ่านได้พบได้เจอ
มึงขับรถมาดิ
มันยังสวยงามเหลือเกิ
มึงขับรถมาดิ มึงขับไปธนาคารดิเพื่อนขับรถมาธนาคารดิ
นไหม ประมาณกำลังขับไปงูกำลังขับไปงู
แล้วเราไปขับคันนั้นมาป่ะสวัสดิ์
ฮะ
เราไปขับคันนั้นมาป่ะ
ขับคันไหนอะพี่
แต่คันนั้นไง
ไม่เป็นไรพี่
รถหาย
วางลงมันบีบเลยป้า
เอาดีรถ
ผมสวยจังครับใช้ยาสระผมอะไรครับเนี่ยทำไมผมสวยจัง
บอกไว้ก่อนไม่ทันครับ
ซันซิลเหรอครับ
มาแล้วไอเมล
พี่มีข้าวขายไหมคะ
มีครับมีครับเลขอะไรครับเลขอะไร
เฮ้ยพี่หนูขอซื้อด้วยดิ
ซื้อด้วยพี่
ได้ครับได้โอ้โหมาเลยครับมี4จานพอดีเลย เลขอะไรบ้างครับเลขอะไรบ้าง
49ครับ
นี่ครับ1จาน
133ครับ
นี่ครับอีก1จาน
1536ครับ
นี่ครับจานละ 3,000 ครับ ตรงนี้
ตังค์ไม่พอพี่ติดไว้ก่อนได้ไหม
นี่เพื่อนจ่ายให้ก่อนได้ครับ
มี2,400อ่ะ
เฮ้ยเนิร์ดไปไหนอะเนิร์ดอะ
เลข1394ครับ1394 1394เอ้าถ้าคุณออกวงไปนี่คุณไม่ทันนะเนี่ย
จ่ายให้ก่อนได้ไหมเมลเดี๋ยวเอาให้
ตาเธอไปไหนครับตา
ไม่รู้เลยครับ
ไป
ขอบคุณครับ1จานขอบคุณครับ3จานขอบคุณครับโอ้รวยแล้วเว้ยวันนี้ชิว
เฮ้ย4 วิ
ๆใช้ซันซิลก็สวยทุกคนเลยครับจริงๆอ่ะ
เหลือ600
ฮะ
มาลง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 มา
อ๋อโอเคโอเคครับสู้ๆครับสู้ๆ